แปดรอบนะครับแปดรอบ แปดรอบสนาม สวยครับสวยเรืออยู่หกลำนะ หนึ่งรอบผ่าน หนึ่งรอบผ่าน หนึ่งรอบผ่านเรืออยู่ครบหกลำนะครับสวยงามมากครับสวยงามจริงๆเป็นรอบชิงที่สวยงามนะครับ เป็นรอบชิงที่สวยงามเอาตอนนี้เหลือห้าลำนะครับเหลือสี่ลำนะครับ ตอนนี้เหลือสี่ลำระวังนะครับเรือเพื่อนดับอยู่ที่หัวทุ่นทั้งสองทุ่น สองรอบสามรอบเข้านี้นะครับรอบนี้รอบที่สามนะครับ รอบที่สามนะครับเลยไปครับไปซ่อมลอยเลยไปครับเลยไปซ่อม รอบที่สามครับรอบที่สามเข้าสู่รอบที่สี่นะครับ เข้าสู่รอบที่สี่นะครับ รอบที่สี่ผ่านครับรอบที่สี่ผ่าน รอบที่สี่นะครับผ่านเข้าสู่รอบที่ห้า เข้าสู่รอบที่ห้า เอา กลับไปอีกหนึ่งนะครับ รอบที่ห้ารอบที่ห้านะครับเหลือสามลำสามลำนี้ใครจะหนึ่งสองสาม รอบที่ห้าไปแล้วรอบที่ห้าผ่านเข้าสู่รอบที่หกโอ้โห ขึ้นกระจายนะครับขึ้นกระจาย เข้าสู่รอบที่หกใครจะเป็นหนึ่งและสองนะครับ รอบที่หกรอบที่หก รอบที่เจ็ดครับรอบนี้รอบที่เจ็ดสองรอบนี้ยังไงยังไงกัน ยังไงยังอยู่ยังยังยังอยู่ยังเอารอบนี้รอบสุดท้ายโอ้โหไม่ได้ดูนะครับเราไม่ได้ดูรอบสุดท้ายกัน ที่หนึ่งเป็นลำสีแดงนะครับที่หนึ่งลำสีแดง เป็น Beaver Extreme Beaver นะ Beaver ทีม Extreme Beaver โชว์นะครับขับเรือโชว์อีกหนึ่งรอบครับขับเรือโชว์อีกหนึ่งรอบ สวยงามสวยงามครับ โอ้โห เป็นบีเวอร์นะครับที่เข้าที่หนึ่งนะครับ รุ่น เอฟ วัน